สวยงามทุกขบวนครับนี่แหละประเพณี เข้าพรรษาบ้านเฮาครับอุบลราชธานี โอ้ย บุญทริกพี่น้อง
เอาให้มันเห็นตรงนี้หมดเลยนะ ให้เห็นแบบลึกๆอ่ะ
ต้นเทียนก็สวยครับต้นเทียนก็สวย คนถือป้ายก็สวย สวัสดีครับ ไอ้บอบบี้เก็บทุกช็อตเลยเข้าไปไทยเบื้องหลังเราไปละ <laughs> สวยงามมาก
เอาตรงไหน
จากตรงนี้นะครับช่างภาพครับ
ขวัญเมื
เล็กนะคะ ขบวนที่7นะคะเราสักครู่นะคะนี่เป็นกิจกรรมนะคะ น้องๆยังเดินหน้านะคะ แต่กล้องของท่านที่อยู่ในงานนี้นั้นถอยหลังนะคะเป็นกิโล
บุญทริกเมืองบัวขาว ข้าวปุ้นซาวขึ้นชื่อ เลื่องลือวัฒนธรรม หัตถกรรมผ้าไหม ช่องไพรภูหินด่าง ปราสาทธาตุนางพญา ประตูค้าช่องตาอู หน้าหนาวดูปูขน ชนโดมไหลเวียน ภาพเขียน 3,000 ปี การแสดงชุดนี้ ร้อยเรียงลีลาศิลป์แห่งศรัทธา สะท้อนอัตลักษณ์สืบสานศรีศิลป์ ฮีต12 คอง14 วิถีแห่งบรรพชนเมืองบัวขาวจากอดีตสู่ปัจจุบัน น้อมถวายเทิดไท้องค์ราชา และน้อมจิตศรัทธา เป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษา ตามประเพณีวิถีไทย
บารมี องค์ศรีสินพระเจ้าแผ่นดินแห่งเมืองสยาม ถวยไทยทั่วเขตคามเรื่องลือนามพระปิชา สืบสานและสานต่องานพระบิดาท่านทรงก่อไว้ รักษา ต่อยอดไว้เพื่อประชาไทยอยู่ร่มเย็น เป็นราชายศนักบินพระเจ้าแผ่นดินหนึ่งในโลกา ทรงเสริมงานจิตอาสา เราทำดี ด้วยหัวใจ ขอพระองค์ทรงพระเจริญพวกเราสรรเสริญเทิดบารมีไว้ ปกปัก ประชาไทยให้ยืนยงอย่างยืนนาน ให้ยืนยงอย่างยืนนาน อ่อนซอนเมืองบัวขาวเหตุของเก่าโบราณมาลูกหลานสืบห้อยตารักษาบ้านสร้างประเพณีเจริญตามคันลองเฮียด12ของ14น้อมนำประเพณีบุญสมโพธิบุญเข้ากรรม ยามเช้าเราใส่บาตรบุญมหาชาติสิ่งรธรรม เฮพเวทเทศมัดสีนำฟังหมอลำกินเขาปุนสาวเชิญชวนมวลญาติมิตรมาเยือนถิ่นเมืองบัวขาวแห่กันอ่อนฟ้อนกองยาวเบิ่งผู้สาวสาว แห่เทียน บุญทริกเฮา โอ้ โอ้ ชายเอ้ยคันมันมาเด้ออายมาอ่อนสอนต้นเทียนงามบุญทลิงแดนน้องอยู่ ชายเอ้ย ชายเอ้ยมาสกันเชิดชม สมเป็นเมืองนักปราชญ์กล้า คนลือกองแม่นสากัน สามัคคีที่เกิดได้ ย้อนเลือดไหมเมืองบัวขาวสายสัมพันธ์ใจเฮา บ่ได้พังดอกเพมานบ่เจ้าคุณเพิ่นพาสร้าง แปลงเมืองหอสืบต่อบุญทลิงเฮาน้องเมืองแห่งความฮักมันเสมอดามแม่นหนึ่งเดียวแท้แล้ว เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย บุญทริกเด่นคนดีเด่นเป็นสีสาหลักเมืองงดงามงามประเทืองอารามเรืองเทียนพรรษา น้ำโดมคือน้ำใจเชื่อมสายใยเนิ่นน มาส่งตาอูผู้งามตาหาผักหวานเบิ่งดอกกระเจียวอ่อนสอนสาวสานหวดดังหนึ่งอวดให้คนเลี้ยวยามแลงเล่นแกงอีเขียวกินปลาส้มหาดทรายคูนอมไว้สาวห้วยคาเอิ้นไอมานั่งกินน้ำเยือนถิ่นผืนดินงามสาวสวนปามยางพาราหอดยามบุญเดือนอายไหวพระธาตุนางพญาประเพณีเฮานานมาเฮียดของเก่าเฮารวม สืบสาน
อ๋อ